อรรถพลยันไฟฟ้าภาคใต้ไม่สะดุด แม้หยุดเดินเครื่องโรงไฟฟ้าจะนะจากน้ำท่วม สั่งกฟผ.ปตท.เร่งแจกถุงยังชีพช่วยพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ว่าได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงพลังงานเร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วมในภาคใต้โดยเฉพาะหาดใหญ่ อาทิ พลังงานจังหวัด บมจ.ปตท.และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.เร่งจัดทำถุงยังชีพ โดยทยอยส่งมอบให้ประชาชนในพื้นที่แล้ว ซึ่งปตท.มีหน่วยกู้ภัยเฉพาะกิจหรือหน่วยซีลและเรือได้เร่งช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนด้วย สำหรับโรงไฟฟ้าจะนะ จังหวัดสงขลา ที่ต้องหยุดผลิตไฟฟ้าเป็นการชั่วคราว เนื่องจากน้ำท่วมเข้าไปในพื้นที่นั้น มั่นใจไม่ส่งผลต่อไฟฟ้าภาคใต้ขาดแคลน เนื่องจากมีโรงไฟฟ้าอื่นๆ ทั้งโรงไฟฟ้ากระบี่ และโรงไฟฟ้าขนอม ที่เร่งจ่ายไฟฟ้าเต็มที่ให้กับประชาชน เช่นเดียวกับสถานีบริการน้ำมันที่ตั้งใกล้พื้นที่น้ำท่วมนั้น ก็ให้เปิดดำเนินการตามปกติ รวมทั้งสำรองน้ำมันให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ ส่วนโรงพยาบาลในพื้นที่ที่มีเครื่องปั่นไฟ และเริ่มมีปัญหาน้ำมันขาดแคลน ก็เตรียมจัดส่งน้ำมันเพิ่มเติมไปให้อย่างทั่วถึง รวมทั้งสั่งให้กรมธุรกิจพลังงาน และพลังงานจังหวัด เตรียมพร้อมดูแลหลังสถานการณ์น้ำลด เพื่อดูแลการจัดการพลังงานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า สถานีบริการน้ำมัน รวมทั้งการหุงต้ม เพื่อให้กลับสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุด ด้านนายธวัชชัย สำราญวานิช กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทผลิตไฟฟ้า จำกัดมหาชน หรือ อี จี ซี โอ Group กล่าวว่า โรงไฟฟ้าขนอม อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ขานรับนโยบายจากศูนย์ควบคุมระบบกำลังไฟฟ้าแห่งชาติของกฟผ.เดินเครื่องผลิตไฟฟ้าเต็มพิกัด กำลังผลิต เก้าร้อยสามสิบ เมกะวัตต์ เพื่อสนับสนุนความมั่นคงของระบบไฟฟ้าภาคใต้ในสถานการณ์น้ำท่วม และเพื่อทดแทนกำลังผลิตของโรงไฟฟ้าอื่นในภาคใต้ที่หยุดเดินเครื่องชั่วคราว เนื่องจากน้ำท่วมในพื้นที่โรงไฟฟ้า